สบายดีพี่น้องสาวซุปนี่ทักท้ยสบายดีพี่น้องเด้อตอนนี้กะออกมาให้มาน่าคือเก่าพี่น้องเขานอนบ้าน2องซ้ำขึ้นแล้วแต่กะออกมาหน้าอีกส่งเทปไทยไปโรงเรียนแล้วก็ออกมาหน้าพี่น้องตอนนี้ห้องกำลังทําความสะอาดกําลังอันาอ้พิ่นกําลังกันจูดขี้เหยื่อจูด อันตัวเขาพากันเอาก็ขอลงกันได้พี่น้องเขาพากันมาจูดเพราะว่าเพิ่นเชียทองน้ำอยู่นี้กำลังจะสร้างห้องน้ำพี่น้องจะเห็ดทองน้ำอยู่นะเออเขาเอาเอาเอมันสีล่ามมาที่ไม่ผัดบ๊อออกเพราะไม่นะเพิ่นจูดแล้วเพิ่นสีเห็ดทองน้ำมองนั่นเพิ่นวันนะแต่มันเป็นไฮน่าพี่น้องมองเ,เห็ดหน้าอันนี้นะมันเป็นไฮน่าไฮนี่นะ ให้หน้ากันไม่ใหญ่ละปันหายหายปูเคลื่อนก็เลยสิปูเคลื่อนมองนี่เป็นเดินเป็นมองปูเคลื่อนเป็นยังค่ะแหละเขาเลยเสียท้องหนาม,หมองนี่เลยเห็ยมันแหลวเลยพี่น้องต่อไปเมื่อนาเขาจะมาเหตุเทือนอยู่ทงนาเทือนในบ้านก็เพาะหายน้องฟ้าอยู่เขาก็สิมาอนาคตหอกว่าเถือเก็บเงินเก็บข้ามได้เถือนนะบัดเถาวัดแก่บัดโอกระสีมาเห็ด ของน้ำอยู่นี่บ้านนี้เห็ดถาเฮือนพี่น้องเ้ยจ้กยามไดอีกสี่ห้าปีข้างหน้าอีกสี่ห้าปีข้างหน้าจะได้ทำไม้บ้านในทงนาผูกแมาลงไปเลยผูกเลยลงนะใหนกจะมาซักยามิตามิน,นขาไม่ท้องนะแม่พอขาไม่ท้องเราก็ซักยามิตามินให้มันจ่อยแกงแง่งอยู่งัวก็ได้อยากกินกับบมมี่พี่น้องเออแหงแรงแตเทเด้ทงหน้าทงหายซะ วันนี้คุณแม่แก้วก็ออกมานาน้องตะวันน้อยก็ออกมานาตะวันตะวันครับมาผีเร็วๆงๆัวงัวลูกลาแม่คําเพลงงัวใหญ่ทั้างลังออกมา,าเงยเวนงัวใหญ่งัวใหญ่นี่มันจะชนนี่นี่ บาดร้านชั uh, ้น <observing> ห <Loud audible> oh. ันหลังใส่งัวเซยพี่น้องเลยสบายดีป้าลุงก่อนหรอกไหมใครไหนแตะป่าแนมเบิ่งอุ้ยโมโนอุ้ยสบายดีป้าลุงก่อนอย่ากินเถื่อทิพย์อ่ะสบายดีป้าลุงดนป่าผูซื้อนมให้กินเบาหยางมาไหมป้าอ่ะสบายดีป้าลุงยอมมือขึ้นสบายดีป้าลุงก่อนไห้ไวโอ้ยบ่แพงดอกเบาหยางบ่ฟังความป่านี่ไม่ไหวเร็วๆไว้ถาไม่ไหวดิสวัสดีป้าลุง ก็แล้วเมื่อวานนี่ไวๆเร็วๆร็วเนื้งงัวเท่าเทาน่ะสิล่งลุ่มไปเนื้งัวใหญ่เขาสิไปแล้วแม่งัวสิไปแล้วอยากกินน้ำเลยไปโอตายไปแล้วไปแล้วงัวไปแล้วงัวไปแล้วงัวไปแล้วไปเดียวไปเดียว ไปแล้วงัวเ่าไปแล้อบอ้ะมึงไปผูกงัวมาเลยงัวไปอลไรบ่้ะจะผูกงัวกันเถอเออเออผูกไปที่ผูกงัวไว้ก่อนพี่น้อง,งมาตอนเช้าก็ผูกงัวไว้อีแม่เจ้ากระป๋าของเจ้านั่นเป็นผูกอีแม่ใหญ่อีกอนเออผูกแม่มันมน่ะมันพาไปนะ มันมีหมากทนดินแล้วมันก็นอยากไปอยากไปแต่ว่าขันยามเฮาให้าหายอยู่มันก็สชีอยู่ไล่ขึ้นลงมาไล่ขึ้นลงมาตะกี้จักอีแม่สิผูกชุนเจ้าอยู่ว่างใดลูกมาเพ,พ่ผูกใส่ปะ มรมีหอดอันมองกินอยาก,กินเพื่องโอ้ยมีแต่เพื่องแค่น,นี้จะได้ไปซื้อเพื่องมาอีกมาผูกยู่นี่มาพี่มาพี่ xử ông này cơ đó, ừ. quay, kín bay, Kín bỏ cắn phương bay này lẽ hết đấy, sẽ chỉ thử kín phương, nhám này, um, mẹ โอยคงจะดึงทูดไปโลดเถอะแล้วข uh> ี่นะท่าเอาอืมอืมใกล้หัวมันเลยหมกและหกและอืม ต้องตัวมวนนี uh ่เลยข้นนะเกจ้าเอาสิออกมาเห็ดเพื่อนอยู่ทงหน้าทหารนะเจ้าก็เอาดินบดมือบ้านนี่นะแป้งบดเศ็เจ้าเห็ดทนทางนี่ปศษทุกมันเขาเ็ดทุกอย่างเศ็ดศ้นทางก็จะมาปูกเงินปุกห้างอยู่ที่บ้ น่อยอยู่เฮากันเหรเห็ดหมูเห็ดกับปลาเอิบนะหมูพี่น้องเอ้ยบ่มี่อนเงินหดข้ามจีเห็ดจากเห็ดปวดจะชื่อนี่แหละเห็ดหมูมาสั่งกับปูก็ยังปวดโลละสามสิบกระปวดโลสามสิบแย่แก้วออกมาหน้าอีกอลไรพี่น้องเอ้ย มาก่นกับปูคายอีกเมื่อนี้นะโลสามสิบาทเพิร์สเดโลหนึ่งได้เขาอยู่หไดแเมื่อยเมเียื้อสปอนเซอร์มาให้กินได้ค่าสปอนเซอร์อยู่บ่มา้วยาด้วยมาคมาสักเมื่อยจลเจ็บปักระต้นกระโตนลยบุกเวียกไลกันนะค่ะขนมหมักตะวันอยู่บ่เลย ออลออนลกไนไปจกไปนี่แหละเาอยากกินปล้ยมันหลดไม่รอนะน,นังเออกุสิุดน้ำนึกูกรเบิงเออ

ลูกแล้วแบกกน<ป>บนั<ป>บ้นลูกน่ะไปตาบัานเขาช้มสวนผูกอะไรเรียกวนครัวเขาพี่น้องเลยไปเบิ่งก่อนมันออกเลยไม่ยั้งแน่ออกอก้นนอนมากพีกมนันหน่อยนัน่นไกลกินตัวนีเลยหนูก็เหน็บไปทุกม่องเลยแม่นี่น่ะออกเลยทีเดียวนี่ก็แม่นแม่นบัวะนคือเป็นแบบนี้ Nicoman hidé Namunikam mong là anh song an Namunikam mì papo yai hounding ina. Uncle nhung mù hinh oak ta vắng hết mọi người hết mọi người hết mọi người เขาไปเก็บผกบุ้งหัวนึ่งเขาอ่ะมีลูกเข้ไปเนี่ยของเขาเห็นลูกหัวาลากรน่น้มอันนี้การใส่ขี้ง่วแล้วก็วหัวถุยเคียวนได้ไหมไม่ใส่ขี้มูต่อเนะอขี้มูแะใส่ขี้หมูเวพวนดินในเราะเราเอาเวมาใส่แต่ก็หาบาหัวถุยเคียวยมาแรงเหมืนม่คุ้งามวะยั่งหงามเลยแต่เมืงแล้วทีได้แม่นี่ซองทองนี่นนี่นี่ห้าเ็งอกนี่ หมู่บ้านนี่นั่นหมู่บ้านนี่เเอานั่นแล้วเอาชองมดชองโลเลยไม่ใหญ่ยังก่อนนางไม่ใหญ่วัดนออกไหมเอ้พักยังอะไรออกมานน่ะนาพักสลัดไว้ทางหลังนะพักสลัดกับบ้านไม่ม่เห็นว่าเราพักสลัดะโตอยู่ไนตู้เย็นได้ฉันคึกบเห็น ฉันนกตัวเย็นหรอก็เจ้าตัวคงหฮาหน่ะบวออบัออแบังเล่าเลยอันเ้าวแล้เอาห้เล่าตัวเจ้าบอกมนทงยางค่ะดิอ๋อผมลืมใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นมหปีก็ออกก็ะเจ้าบอกเราไปถมมันเบี้ยวมันลงไปแะพักสลัดเลย

ต้นน no er> ั้นน่ะตั้งบ่ออกอีหลีอัันน้นมันตั้งแต่อันนั้นบ่มีน่ะตาบอดตาเจ้ามันเป็นเขาในเก่าอันเฮาอันเอามาน่ะมันเป็นหัวปององจริงๆริงเห็นไหตัวนี้น่ะซื้อในหานอดัมแล้วเอามาปลูกน่ะออกให็นต้นในหลวงนะเน่แตกงอกบ่ล่ะนี่แตกแล้วันพยสิสที่ทินอยู่ตะวันเอ้ยบบป่าก็บปูพวกบัวใส่น้ําชุกเมื่อชุกก็ฮุบเอาขี้อันหมูในอันอันนั้นน้ําอันน้องสาบันอามึงน่ะพ่อใหญ่แล้วไปเอาน่ะหันแหละแล้วเพิ่นมาใส่ผระคักนะ เมื่อยใส่ผักคอนโปมเนี่ยเอาโลสิเป็นลักอ่ะเด้ยอันนี้ก็สิื่อมาแต่ตลาดปากสองมาได้อันนี้ก็ได้โอ้ยมีแต่แนวบัท่านงามพี่้องเลยลักเอาพม่ยังบอกเลยเพชรบอดีลักเขาทำเราเนี่ยให้ตู้กุนเล็บมันอาหารใส่เขดจิ

ผักชีลาวผักชีลาวกำลังเป็นต้นพี่นะ้อง้ะไผบบอนไปพุ่นบ่อะนัะก,นะนะนกกินบ่เนาะว้าสะไบบอนปลูกกินบ่จักสื่อหรือบ่อต้องปลูกกินชั่นละใต้หิวมันมีน้องบัวเนาะกับนําไม้เนพ่อนมาแต่ใส่เออ โอเคพี่น้องเช้าวสุนี้นขอ,ขอจบคลิปไปเพียงสานน้สะก่อนเดี๋ยวสิไปเบิ่งมองไอ้เพื่อนนอนมองไอ้เพิ่อนสิอันสีเห็ดหองน้าพี่น้องเมื่อน,นี้เฮาก็สิเริ่มไปหาซื้อไปสั่งเสาสั่งยังไหวพี่น้องเลยสิไปคุดตะปูหละสิสั่งสิไปสั่งเสาสิไปสั่งเสาสั่งยังสีมาเห็ดหองน้าพี่น้องเลยมื้อนี้กิีลรนไปบันดานอีกอยไม่ยังสิลองทั้งแม่ทั้งลูกนะ โ okay, อเคพี่น้องไปเบิร์กม,ม่ใหญ่กวนกระปูก่อนให่กวนกระปูก,กับคุณแม่จ้าบาย